ถอนตนขึ้นจากหล่ม พระพุทธภาษิต อัปปมาดะระตาโหทะสจิตตมนุรักขะ ดุคคา อุทธ ระทัตตานัง ปังเกสโนวะกุญชโร แปลความว่า ท่านทั้งหลายจงยินดีในความไม่ประมาทจงตามรักษาจิตของตนจงถอนตนจากหล่มเหมือนช้างตกลงในหล่มแล้วถอนตนขึ้นได้ฉะนั้น อธิบายความจะอธิบายพอได้ใจความโดยลำดับ ยินดีในความไม่ประมาท ความประมาทคือความปราศจากสติ ความมัวเมาความวางใจในเหตุการณ์ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ความไม่ประมาทคืออาการที่ตรงกันข้ามกับความประมาทนั้น กล่าวคือความเป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อความไม่มัวเมาความไม่วางใจในเหตุการณ์ ความมีสติอยู่ทุกเมื่อคือกำหนดรู้อารมณ์ที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ว่าเป็นธรรมอันเป็นข้าศึกหรือเป็นธรรมอันเป็นสัปปายะ กีดกันอารมณ์อันเป็นข้าศึกต้อนรับแต่ธรรมอันเป็นสัปปายะ เหมือนยามประตูห้ามคนที่ไม่ควรให้เข้า อนุญาตให้คนที่ควรเข้าเข้าไป ตัวอย่างเช่นการเห็นอารมณ์ที่เป็นข้าศึก คืออารมณ์ที่เห็นแล้วให้เกิดความกำหนัดเพิ่มกามราคะ ให้เกิดความขัดเคืองคือเพิ่มโทสะและพยาบาท ส่วนอารมณ์ที่เป็นสัปปายะนั้นคืออารมณ์อันให้เกิดความสังเวชสลดใจ มีอุตสาหะในการละความชั่วประพฤติความดี มีใจมั่นคงในการปฏิบัติธรรมการฟังก็เหมือนกันฟังสิ่งใดแล้วก่อให้เกิดความกำหนัดเกิดความละโมบความเกียจคร้านความเลี้ยงยากไม่ควรฟังสิ่งนั้น ส่วนฟังสิ่งใดแล้วก่อให้เกิดความสังเวชสลดใจเป็นต้นควรฟังสิ่งนั้น สติอันเป็นไปในการกำจัดอารมณ์อันเป็นข้าศึกอุปการะอารมณ์อันเป็นสัปปายะนี้แล เรียกว่าความไม่ประมาท สติสัพบัตถปัตติยา สติจำต้องปรารถนาในที่ทั้งปวงคือต้องใช้สติอยู่ตลอดเวลา สติเป็นอุปการธรรมอันสำคัญยิ่งในกิจทั้งปวง ส่วนความไม่เมานั้นคือไม่เมาตนเมากายเมารักและเมาเหล้า เมาตนคือความหลงไหลในตนสำคัญตนว่าเลิศกว่าผู้อื่น เห็นคนอื่นไม่มีความดีความสามารถเท่าตนเป็นทางยกตนข่มผู้อื่น หาความสุขจากการกดขี่ดูหมิ่นผู้อื่น ลืมนึกแม้ถึงความตาย ลืมไปว่าตนก็ต้องตายเหมือนผู้อื่น ความเมากายคือมาว่ากายนี้สวยงามน่ารักน่าปรารถนา มองไม่เห็นความปฏิกูลของกายอันหลั่งออกมาให้เห็นอยู่ทุกวัน ลืมนึกถึงความแก่อันค่อยๆแผ่อำนาจครอบงำกายของตนอยู่ทุกส่วน เมารักคือเมาคนที่รักหรือสิ่งที่รัก หลงไหลติดอยู่ในสิ่งนั้นมองไม่เห็นความบกพร่องของคนที่รักหรือสิ่งที่รัก เช่นบุตรภรรยาบางท่านมัวเมาบุตรภรรยาจนลืมท่านผู้มีอุปการะคุณ เช่นมารดาบิดาเป็นต้น เมาเหล้า คนเมาเหล้าลืมหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตอาจทำความชั่วได้หลายอย่าง อาจพูดได้ในสิ่งที่ เมื่อไม่เมาไม่กล้าพูดหรือพูดไม่ได้ ทำให้ใจกล้าแม้ในสิ่งอันไม่ควรกล้า เปิดทางให้ความประมาทต่างๆเดินเข้ามาครอบครองความรู้สึกผิดชอบ แต่ระยะเวลามันสั้นกว่าความเมาตนเมากายและเมารัก เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า อันเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน อันหนึ่งท่านกล่าวสรุปความเมาทั้งสี่อย่างนี้ไว้ว่า เมาตนลืมตายเมากายลืมแก่เมาเมียลืมแม่ เมาเหล้าลืมธรรม ความวางใจในเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุให้พลาดพลั้งและต้องเสียใจในภายหลังได้ ถ้าเราช่างสังเกตชีวิตของเราจะเห็นว่าความทุกข์ความผิดพลาดส่วนใหญ่นั้นมาจากความประมาทในเหตุการณ์บางทีความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวใช้เวลาในการทำความผิดเพียง5นาทีหรือ10นาทีเท่านั้น แต่ต้องเสียใจไปนานนับ10ปี20ปี บางอย่างต้องแก้ไขไปทั้งชีวิตก็ไม่อาจให้เบาใจได้หรือให้คืนสู่สภาพเดิมได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้เห็นภัยในความประมาทจึงควรระมัดระวังการกระทำคำพูด หรือแม้ความคิดของตนให้อยู่ในร่องรอยอันดีงามให้ดำเนินอยู่ในธรรมธรรมจริยา สมจริยาอยู่เสมอเห็นการทำความผิดแม้เพียงเล็กน้อยเป็นสิ่งน่ากลัว เพราะมันตามแผดเผาในภายหลัง ไม่ควรวางใจว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของมากมาจากของน้อยเสมอน้ำผึ้งหยดเดียวตกลงกลางเมืองทำให้คนตีกันทั้งเมืองได้ ความยินดีพอใจในความไม่ประมาทจึงเป็นคุณอันชีวิตจึงเป็นคุณอัน สำคัญยิ่งในชีวิต ในการดำเนิน ในการหลบหลีกอันตรายและนำชีวิตไปสู่ความสวัสดี การรักษาจิตของตน การรักษาจิตให้มั่นคงในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้น ไม่ให้หวั่นไหวไปตามอารมณ์นั้นๆเหมือนภูเขาศิลาล้วนแท่งทึบไม่หวั่นไหว เพราะแรงลมอันมาจากทิศทั้งสี่ ถอนตนขึ้นจากลม ลมในที่นี้ท่านหมายเอาถึงกิเลสต่างๆมีกามเป็นต้นอันเป็นลมลึก เมื่อบุคคลตกลงไปแล้วยากที่จะถอนได้ต้องกระเสือกกระสนไปจนตายและติดตามไปอีกหลายภพหลายชาติจนกว่าจะประหารมันได้โดยสิ้นเชิง สมดังที่ท่านกล่าวเป็นกลอนไว้ว่า ก้นเหวลึกอย่าไปนึกว่าเหวตื้น ก้นเหวลื่นอย่าคะนองลองไปผลัก ตกเหวหินปีนป่ายไม่ยากนัก ตกเหวรักต้องกระเสือกกระสนไปจนตาย หลมคือกามทิฏฐิและอวิชชา สัตว์ทั้งหลายในภพสาม ตกอยู่ในหล่มทั้งสามนี้ยากที่จะถอนได้ใครถอนได้ก็ดำรงตนอยู่บนบกบนพื้นที่อันสบายคือนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ถอนตนขึ้นจากหล่มแล้วดำรงอยู่บนพื้นที่อันสบายคือนิพพานนั้น เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเพราะทรงปรารภช้างชื่อปาเวรกะ ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ณเชตวันวิหารมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องช้างปาเวรกะ ช้างนั้นเป็นช้างศึกของพระเจ้าประเสนที่โกศล เมื่อยังหนุ่มมันมีกำลังมาก ต่อเมื่อแก่ลงกำลังก็ลดก็ถดถอย วันหนึ่งมันก้าวลงไปสู่สระใหญ่ติดหล่มขึ้นไม่ได้ ประชาชนเห็นแล้วพูดกันต่อๆไปว่า ช้างไม่เห็นปานนี้ก็ยังทุพพลภาพได้ พระเจ้าประเสนที่โกศลทรงสดับดังนั้น จึงรับสั่งให้นายหัตถาจารย์นำเล็บคนฝึกช้าง ไปทำให้ช้างขึ้นจากหล่มให้จนได้ นายหัตถาจารย์แสดงการรบขึ้นในที่ใกล้ๆให้ตีกลองรบรัวขึ้น ช้างเชือกนั้นเคยศึก ได้ยินเสียงกลองรบจึงรวบรวมกำลังทั้งหมดของตนที่มี ยกตนขึ้นจากหล่มได้เพราะมานะอันแรงของตนดำรงตนอยู่บนบกได้ ภิกษุทั้งหลายได้เห็นเหตุการณ์นั้นนำไปกราบพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายช้างนั้นถอนตนขึ้นจากหล่มคือเปลือกตมธรรมดา ส่วนเธอทั้งหลายแล่นลงไปแล้วในหล่มคือกิเลส เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงเริ่มตั้งความเพียรถอนตนขึ้นจากหล่มคือกิเลสเถิด ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า อัปมาดะระตาโหทะเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาภิกษุเหล่านั้นดำรงอยู่ในอรหัตผล